ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอัพเลเวลให้ถึงเลเวล12 13นะทุกคนเล่นก็เลเวล8แล้วนะ ที่ผมจะอัพเลเวลเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน นี่ แรงมันเล่นไม่ได้ต้องเลเวลไปต่ำกว่า12อะไอ้สัส นี่ไง ที่ผมก็ต้องมาเล่นแบบโหมด ไปโหมดทะเลทรายโหมดโอ้โห นี่อะไร มันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไปเลย ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยกันแล้วกันนะครับ สภาพการแต่งตัวถึงจะไม่เท่ แต่รู้ไว้นะน้องว่าพี่อะ สายฟรีนะ จะนานก็เดี๋ยวก็ได้
Hey, yeah, are you ready? Not at all. Giving pressure, watch it fall.
เดี๋ยวพี่จะไปตั้ง เลยนะ
Always keep my heart on call, 'cause I know I want it. Are you ready? Not at all. Giving pressure, watch it fall.
โอ้ได้ 20 บาท
Always keep my heart on call, 'cause I know I want it. Are you ready? Not at all. Giving pressure, watch it fall. Always keep my heart on call, 'cause I know I want it all.
นี่ วิ่งรอบวงกลมแล้วครับเนี่ย นี่จะมีใครตั้งอีก ต้องตั้งชื่อคนเยอะแยะ ผมเชื่อต้องตั้งชื่อคนเยอะๆ จะได้ไปวิ่งวน ไม่เคยตั้งแล้วนะไม่ได้เพชรเลย แต่ได้เงินก็ดีนะ สายฟรีอย่างเราจะทำอะไรได้ ดูโอ้โหโคตรเท่ แบบนี้ไม่มีนะครับมีขายกันอยู่แบบนี้ โอเค ก็มา จะตกที่ไหนนะ แต่เราจะที่ตกได้ ต้องทำคนเยอะจะมาที่ตกแต่ เราก็ต้องหาสลิง แต่ที่เราจะตกนะทุกคน ที่ที่ผมจะไปก็คือ เก็บเครื่องบินดีกว่านะ เพราะว่าที่นั่นอาจจะมีของดีๆก็ได้ แต่ถ้ามีคนลงมาเก็บแบบนั้นก็น่าจะหมดแล้ว มา ลงไปไหม มีปืน เช็คทุกคน มีคนทำเสียง มันไหมเนี่ย เสียงไม่เสียงนะ แต่ปืนนี้ไม่ต้องการอีกแล้ว แต่ นี่แต่น้ำมันเก็บไว้ เสร็จก็ไปเลย มาอยู่ โอเค สลับปืนแล้วไหมทุกคน ผมว่ามันจะไม่สลับดีกว่าหรือว่าสลับเดียว สลับดีกว่านะท่านผู้ชมนะ โอเค คือผมเนี่ยกำลังจะอัปเดตเลเวลใช่ไหมทุกคนคือผมอยากจะให้คอมเมนต์ว่า จะอัปเดตไปทีเลเวลหรือว่าจะอัปเดตให้ในคลิปดีคลิปเดียวเลยก็ผมนะ ผมจะอ่านคอมเมนต์เลยแล้วกัน นะ ตอนนี้ ผมก็ต้อง ตัดสินใจไม่ได้ทุกคนต้องให้ท่านผู้ชมตัดสินใจให้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร คุณปิดมุม ที่จะได้บอล แต่อย่าไปดูถูกความสามารถผีกันแล้วกัน ความสามารถของพี่อะไก่ล้วนๆนะน้อง พี่ยอมรับว่าพี่ไก่ แต่ฝีมือพี่ไม่ไก่นะ ถ้าผมอัพเลเวลนี้ได้แล้วก็สามารถเล่นโหมด rank ได้เนี่ยผมก็จะลงคลิปเรื่อง จาก บอลสู่ไก่เอ้ยจากบอลสู่ไก่จากบอลสู่ diamond มาดีกว่าทุกคน เราจะจากบอลสู่ ฮีโร่อะไรนะ จะเล่นแบบนั้นดีกว่า แล้วจะเอาสองมาเพื่อ สองใส่ไม่ได้ มี scope สองเป็นตัวแถมยังสามารถใส่ scope อื่นได้อีก ก็เป็นปืนที่ว่ามีคนหลายคนเอาไปรีวิวหมดแล้ว ด้วย แล้วก็โอ้โห ทำไมได้ล่ะครับ แบบของที่เขารีวิวแล้วจะเอามาทำไม เราได้มันแบบ มีราคาเป็นคิงเลยใช่ไหมแถวนี้ เราถามอีก ฝีมือเกินฝีมือจะไกลเมื่อกี้ก็ยอมรับ แต่ต้องฝีมือการตายอ่ะไม่ยอมรับนะครับ ตายยากคนแบบเราอ่ะ เปลี่ยนปืนนี้ไหม นี่25 นัด เอาดีกว่า แต่กระสุนนะ โอ้โหไม่รู้ดีกว่า ก็ไม่ได้ใช้มากไอ้ต่างๆที่จะต้องใช้มาก กระสุนน้อยไม่ได้นะปืนนี้เพราะมันจะติด damage คือมันจะมีพิษอะ ไม่แบบทำอะไรก็ได้ คือมีพิษแล้วกระสุนมากก็ได้เปรียบ เราจะเก็บของตามแถวนี้นะ ไม่เก็บของที่อื่นแล้วล่ะ มา หลังจากที่วิ่งเหนื่อยมาตั้งนานเลย ตึ้งหัง ผมเนี่ยจะไต่ตามขอบมุมแล้วกัน แต่ของโหสลิง ไม่จะมีแค่ดักที่สลิงก็ได้ ไม่ไปดีกว่า เราต้องว่ายน้ำไป มาดีกว่า เล่นนี่แหละนี่จุด ไปกันเลย ไปดูสิ ข้างมองซ้ายมองขวา ดูหลังดูหน้า ต้องระวังต้องระวัง เอ้ยมีจากที่แถวนี้เยอะ มา นาทีเดินไปที่ตรงนั้น ผมเนี่ย จะชอบไต่ขอบมุมมันที่สุด เพราะมันที่ที่แบบ ไม่มีใครรบกวนเพราะว่าโอ้ ของดีว่ะ ของดีทิ้งไม่ได้ ลูกซองตรงมา ซองควายซองควายอีกซองควง พูดก็ขอไปทั้งหมดนะซองควายอะไรวะซองควง ซองควาย ก็ตลกกับชื่อนะซองควาย ใครคนแต่งมาเนี่ยซองควาย ติดกระสุน AR มาเลย อะไรวะ งั้นเราจะไต่ขอบออกไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยยิงว่ะยิงว่ะ ไม่รู้เลยว่าเขายิงจากด้านไหนอะรู้ไหม มันจะไม่รู้นั่นเนี่ย จะโกตนะมาก กระตะ เราต้องหามุมสูงๆแล้วล่ะ ให้มันจะไปเอาไอ้ดอกปะ ดูแบบนี้แล้วเราต้องชิงด้วย ก็ได้นะทุกคนนะ คนชิงไอ้ดอก ด่วนด่วน ไอ้ดอกรู้ทษวะ โหไอ้ดอกลงมาผมยังไม่รู้เลย ดูแล ลงมาตรงนี้ มา ทุกผู้ชม เอาไอ้สัตว์รถ เฮ้ยรถดีว่ะดีว่ะ หมดเวลาแล้ว รถมาทุกคน ดีแล้ว มันไต่ตามขอบวงมาเลยไปกันเลย มา ไม่ค่อยมีใครมายุ่งนะเขาบอกว่า ก็แบบ ไม่มีใครมีออกนอกวงแบบมึงหรอก โอ้กูก็เมื่อแบบนี้ วงเครื่องบิน มาที่โรงเครื่องบิน ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือแค่9 คน เสียงแตรก็เพราะเกิน ถ้าเคยได้ยินเสียงแตรของรถตุ๊กๆได้แบบ ไอ้สัตว์ เสียงแตรมันเป็นเสียงอะไรวะเนี่ยเป็นเสียงเพลงหรือเสียงเพลงอะไรวะ เกือบ ถ้าผมเจอรถตุ๊กๆผมจะเอารถตุ๊กๆไว้มานั่งเสียงเพลง ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกบอก หน้าตาอะไรกันโอ้โห โอ้ ก็ไม่ได้พาคุณ อาจจะรถตุ๊กๆแล้วทุกคนมา เสียงอะไรทุกคนจะต้องอึ้ง มาเลยมาเลย มาขอดูนะ ได้ยินกันชัดไหมครับผม คือเสียงแตรมึงโอเคฟังไปครับ เสียงแตรมึงอะเสียงอะไรวะ แม่งเลย ผมตลกเสียงเพลงมากว่ะ เสียงแตรเสียงอะไรวะ แปลกที่สุดเลย เอา ผิดกัน เกะไป ไปเลยไปเลยไปเลย เอา มาที่นี่แล้วไปที่พีกันดีกว่า ไม่รู้จะไปที่ไหนกันแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าที่พีเนี่ยเราจะไปตามผมมาได้ครับทุกคน ตอนนี้เสียงรถไฟฟ้าระเบิด โอเวโซน ดูก่อนดูก่อน ไอ้ดอกอยู่ตรงนู้นตรงนั้นเลยนะน่าจะมีคนไปเอาหมดแล้วแหละ เราจะอ้อมฝั่งในการ อ้อมจากโพชิโนะ ผมไม่แน่ว่าที่โพชิโนะเนี่ยอาจจะมีคนดักยิงขึ้นมา ผมพูดถึงมาแบบ ได้มันทำให้แผนกูเสียด้วย มาดิมาดิมาดิ ตายซะเอาสัตว์ มึงรักกู กูเนี่ยแหละรักเขาไม่ใช่กูอ้ายเดี๋ยว รถนี่เราจะอดทนมาก ทนจริงๆตอนนี้ ซื้อผ่อนดาวกี่บาทวะ มีรถก็ได้ดอกอยู่ใน airdrop เท่านั้น คือจะมาพร้อมกับเครื่องบินที่ส่งมา สำหรับเจ้าบิ๊กฟุต บิงซูหรือบิ๊กฟุต เราจะไปเจอเกาะจากนี้โอ้ย เคลียร์ จบปะ แหมไม่มีอะไรอีก เฮ้ย โอเค เราจะอ้อมมาเรื่อยๆนะ เว้นแถวๆพีคที่ขอบวง เพราะไม่มีใครกลัวเราอยู่แล้ว คือใครจะออกนอกวะมีแค่กูหรอก ไม่ใช่ผมคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยสัตว์ไอ้สัตว์ หยุดก่อนโอ้ คนควรรอดไหมเนี่ยบิ๊กฟุตเลย คือไม่ตั้งใจมันโอ้โห มันตอนนี้ก็ดู แต่ก็ดีนะที่มันขึ้นควรรอดอ่ะ เป็นเหมือนรถแบบกระบะอะไรพวกนี้โอ้ย จนถึงมันเดือดเลยใช่ไหมโอ้ย ไอ้สัตว์ออกมาไม่ได้พาสกินฟอร์ด แต่ว่าก็ไม่ ตายหรอย เจอไหม มึงห้าวใช่ไหม เหมือนตอนนี้กำลังถือไฟที่แบบไว้ล่อหมอกนะไอ้สัตว์ แล้วตอนนี้กูต้องทำอะไรวะเนี่ย โอเค จบแล้ว เดี๋ยว บิ๊กฟุตไปไกลมาก อะไรผมอะไรตรงนี้ คนน่าจะมีคนวิ่งเนี่ยแหละอ้าย สัตว์อะไร เราบอกไปแล้วกู จะไปเอาบิ๊กฟุตก่อนมาก่อน ที่ผสมปัจจุบันก็ไม่มีแล้ว มีแค่3กล่อง 2กล่องนี้ เจออะไรบ้างวะเนี่ยไม่ใช่กระเป๋า ต้องพึ่ง airdrop แล้วแหละ เลยมุ่งหน้าสู่ airdrop อยู่ด้วยนั่นน่ะ อ๋อนั่นอันนู้นนี่อันนู้น ชิบหาย โอ้พี่ไม่ใช่ไอ้สัตว์ คนที่อีกโอ้โหอย่างนี้กูรู้จะออกจริงๆเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยของดีๆทั้งนั้นเลย นี่ ปิด ปรับปรุงใหม่ หน้าไม้เลยเอาดีไหมทุกคน หน้าไม่ดี ดีกว่า ดีกว่าตรงไหนไอ้หน้าไม้ ปรับปืนก่อน เรื่อง อาจจะต่อยนะเล็ก ว่า มึงเอากูเหรอ เอ้ยสัตว์นี่จะฉิวมึง ว้ายยิงกูโอ้มึงยิง กูโอ้โหว้ายคุณผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวมึงมันจะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวที่กู อี airdrop โอเคเรียบร้อยแล้ว นะครับตรงตอนนี้เราต้องขับเย่ๆหน่อย โอ้จะตายจะตาย จะตายเย่ไอ้สัตว์ จะตายไม่ได้กูเนี่ยโอ้โห รอดไม่ได้ครับเนี่ยโอ้โหแล้ว airdrop เอ้ยไม่ใช่ airdrop ดิ แค่ตอบจ้ะ มา จะมี airdrop อีก มันก็จะพังแล้วแหละ มา airdrop กูมีต่อ โอ้ยตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ป่ะ ตอนนี้ไม่รู้เราจะออกไม่สน แค่เรา มันคือหายา ยาไม่มีเลยตอนนี้ เราตะกี้เจอกับอะไรวะ จำไม่ได้เลยว่าเป็นกับหน้า ไม่ทำเลย มียาบ้างไหมเนี่ย ยา มันจะไปได้ไหมยา เฮ้ยหืออะไรวะดิ มาขับมอเตอร์ไซค์ มอไซค์มันขึ้นสูง มาแต่คนยังขึ้นสูง เป็นหอยังได้แต่ต้องใช้ฝีมือ มีแค่มาแล้วเนี่ย แค่ถ้าใครมาจากยิงคือยิงตาย ผมมาอีกสักหน่อย อีกตั้ง โอ้ยโอ้ยตาย อ่ะ โอเคผม ถึงตานี้จะไม่ได้ฆ่าใครแต่เลเวลเราคงจะอัพป้าได้อะ อัพปะ มึงอัพปะเนี่ย โอ้อัพปะเนี่ยอัพขออัพกันนะ หรืออัพ เอาไว้สัตว์ ขับกัน